สถานการณ์โรคไตของประเทศไทย โดยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทย ประมาณว่าคนไทยเป็นโรคไตอยู่ถึงประมาณ 17% หรือ คิดเป็นประมาณ 8 ล้านคน มีงานวิจัยเกี่ยวกับการฟื้นฟูโรคไต จาก สารที่สกัดจาก ผลมัลเบอรี่ออกมามีเป็นจำนวน หลายสิบบทความ ต่อไปนี้เป็น ข้อสรุป เป็นคำอธิบายกลไก ถึงการฟื้นฟูโรคไตวายเรื้อรังด้วยสารเรสเวอราทรอลที่สกัดจากผลมัลเบอรี่ การฟื้นฟูโรคไตวายเรื้อรังด้วย เรสเวอราทรอลที่สกัดจากผลมัลเบอรี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจในเชิงงานวิจัยเชิงชีววิทยาและ เวชศาสตร์ฟื้นฟู โดยเรสเวอราทรอลมีคุณสมบัติหลากหลายที่ช่วยปกป้อง และฟื้นฟูการทำงานของไตที่เสื่อมลง ในภาวะโรคไตวายเรื้อรัง ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Chronic Kidney Disease กลไกการออกฤทธิ์ของเรสเวอราทรอลในการฟื้นฟูไต 1. ต้านอนุมูลอิสระ โรคไตวายเรื้อรัง มักมีภาวะเครียดออกซิเดชันสูง ซึ่งทำให้เซลล์ไตถูกทำลาย เรสเวอราทรอล สามารถกระตุ้นเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระ เช่น ซูเปอร์ออกไซด์ดิสมิวเทส คาตาเลส กลูตาไทโอนเปอร์ออกซิเดส ทำให้ลดการทำลายเนื้อเยื่อไต 2. ต้านการอักเสบ ในโรคไตวายเรื้อรังจะมีการหลั่ง ไซโตไคน์อักเสบ เช่น TNF alpha IL-1 beta และ IL-6 เรสเวอราทรอลสามารถยับยั้งการทำงานของ NF-KB หรือเรียกว่า Nuclear Factor Kappa B ซึ่งเป็นตัวกลางหลัก ในการกระตุ้น กระบวนการอักเสบ ประการที่ 3 ยับยั้งการเกิดพังผืดในไต โรคไตเรื้อรังมีลักษณะเด่นคือการสะสมของพังผืดที่เนื้อเยื่อไต เรสเวอราทรอลช่วยยับยั้ง TGF beta 1 ซึ่งก็ ชื่อเต็มก็คือ Transforming Growth Factor Beta 1 ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นหลักของการสร้างพังผืดในไต ประการที่ 4 การกระตุ้นการสร้างไมโตคอนเดรีย และเพิ่มพลังงานให้เซลล์ไต โรคไตวายเรื้อรังทำให้เซลล์ไตสูญเสียพลังงานและเสื่อมสภาพ เรสเวอราทรอลกระตุ้นโปรตีน SIRT1 และ PGC1 alpha ซึ่งเป็นชื่อย่อของ Peroxisome Proliferator Activated Receptor Gamma Coactivator 1 Alpha ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของไมโตคอนเดรียในเซลล์ไต 5. ปรับสมดุลภูมิคุ้มกัน โรคไตวายเรื้อรังมีความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง เรสเวอราทรอลปรับสมดุล T เซลล์และลดการทำงานของแมคโครฟาจแบบ M1 ที่เป็น Pro-Inflammatory 6. ลดความดันโลหิตและป้องกันภาวะแทรกซ้อนในหลอดเลือดไต เรสเวอราทรอลช่วยขยายหลอดเลือดด้วยการเพิ่มไนตริกออกไซด์และลดการหดตัวของหลอดเลือด ช่วยลดความดันในไต ซึ่งช่วยชะลอความเสื่อมของไต ในบทสรุป เรสเวอราทรอลจากผลมัลเบอรี่ไม่ใช่เพียงแต่สารต้านอนุมูลอิสระ แต่เป็นสารธรรมชาติที่มีผลหลายมิติทั้งลดการอักเสบ ยับยั้งพังผืด ปรับสมดุลพลังงานระดับเซลล์ และกระตุ้นการฟื้นฟูไต ซึ่งทำให้เป็นหนึ่งในทางเลือกที่น่าสนใจในการชะลอและฟื้นฟูภาวะโรคไตวายเรื้อรัง โรคไตวายเรื้อรังเป็นภาวะที่การทำงานของไตลดลงอย่างช้าๆและต่อเนื่อง จนไม่สามารถกรองของเสียออกจากเลือดได้ตามปกติ ซึ่งหากไม่ได้รับการดูแลที่ถูกต้อง อาจนำไปสู่ภาวะไตวายระยะสุดท้ายที่ต้องฟอกไตหรือปลูกถ่ายไต สาเหตุหลักของโรคไตวายเรื้อรัง 1. โรคเบาหวาน เป็นสาเหตุอันดับหนึ่งของโรคไตเรื้อรัง ระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงอย่างต่อเนื่อง ทำลายหลอดเลือดฝอยที่ไต ทำให้การกรองเลือดผิดปกติ 2. ความดันโลหิตสูง ความดันโลหิตสูงทำให้หลอดเลือดในไตหนาและแข็ง ส่งผลให้เลือดไหลเวียนไปยังหน่วยไตได้น้อยลง และไตเสื่อมลงเรื่อยๆ 3. โรคไตอักเสบเรื้อรัง การอักเสบของหน่วยไตที่เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันผิดปกติ เช่น โรค SLE IgA Nephropathy 4. โรค ถุงน้ำที่ไต ความผิดปกติทางพันธุกรรมทำให้เกิดถุงน้ำจำนวนมากในเนื้อไต ทำให้เนื้อไตปกติถูกแทนที่ และเสียหน้าที่ลงเรื่อยๆ 5. การอุดตันทางเดินปัสสาวะ เช่นนิ่ว ต่อมลูกหมากโต มะเร็งในระบบทางเดินปัสสาวะ ซึ่งทำให้ไตบวมและเกิดความเสียหาย 6. การใช้ยาหรือสารพิษที่เป็นอันตรายต่อไต เช่นยาแก้ปวดตระกูลพวกเอนเซด ยาบางชนิดที่มีพิษต่อไต สารโลหะหนักหรือสมุนไพร ที่ไม่ได้มาตรฐาน 7. การติดเชื้อเรื้อรังในไตหรือระบบทางเดินปัสสาวะ เช่นไตอักเสบจากการติดเชื้อแบบเรื้อรัง ปัจจัยอื่นๆที่มีผลทำให้ไตเสื่อม อายุอันดับแรกก็คืออายุมากกว่า 60 ปี โรคหัวใจและหลอดเลือด ภาวะอ้วน มีประวัติโรคไตในครอบครัว สูบบุหรี่ และการดื่มน้ำน้อยอย่างต่อเนื่อง